สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาครับวันนี้ครับโอ้โหมาตำส้มตำครับตำเล็บมือนางพี่น้องโอ้ย ปลาแดก คนๆ ยั่วๆครับครับ กับไข่เจียวชะอมพี่น้อง ไข่ทอดบ้านเท่านี้ละ ของแรกครับ ผักบะลายพี่น้อง ครับกุ้งฝอยครับ ลงน้องพี่น้อง เราจะให้กุ้งเต็มเลยมัน กุ้งมันเน่ามันตายก่อนครับ มันตุย กุ้งฝอยอยู่หนองครับ ครับพี่น้อง ครับยอดสะเดามนอ่อนพี่น้อง หอมหอม หลากเลย ครับ เหลือที่ตำอยู่พี่น้อง กุ้งครับ แซ่บพี่น้อง เฮ็ดเป็นตำกุ้งสุก คือแซ่บหลายครับ อันนี้เนี่ย โอ้โห มีเม็ดกระถินนำ แบบสดดีกว่าพี่น้อง ได้น้ำมันครับ แซ่บๆ สดพี่น้อง สด สดอ่อนครับ กุ้งห้อยลงครับ นี่น้ำปลาแดกสดได้พี่น้อง เต็มบ่วงครับ อื้อหือ แซ่บขนาดครับ เดี๋ยวก่อนพี่น้อง ครับ เต็มคำครับ แซ่บมากครับ ตำด้วยไข่เจียวพี่น้อง เบิ่งแต่เชฟกระทะฮ้างมันทอด นี่ โอ้ ทอดกินเองครับ เต็มคำพี่น้องเนี่ย โอ้โห คักดีพี่น้อง แบบมื้อนี้ ฝากพี่น้องเท่านี้ครับ สวัสดีครับ